เอาละค่ะ ต่อมาในชาวราศีกุมนะคะอาจารย์ทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 19 นะคะ มีนาคมปีพ.ศ. 2566 นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คนที่เข้ามาแล้วนะคะ ในชาวราศีกุมอาจารย์ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงนี้ อาจารย์ต้องบอกว่าในชาวราศีกุมจะมีอารมณ์รู้สึกวันดีคืนดีวันดีก็กราดเกรี้ยววันดีคืนดีก็เขาเรียกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายภาษาบ้านๆเรียกว่าคุ้มดีคุ้มร้ายจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาราศีกุมตรงนี้อาจจะเป็นแรงกระเพื่อมของเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆก็ได้เพราะในชาวราศีกุมถ้าใครรู้สึกนะร่างกายของตัวเองโดนผีอำมีการซ้อนทับอะไรหรือมีความรู้สึกว่าอึดอัดหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเราไม่สบายอกสบายใจเครียดซึมเศร้ามีอะไรวิตกให้ระมัดระวังการอยู่คนเดียวช่วงเย็นเย็นโพเพล คำว่าโพเพลก็คือช่วงไม่เย็นก็จะมืดอะไรประมาณนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะอย่าไปนั่งแบบโคนต้นไม้ใหญ่ที่ดูวังเวงหรือมีพลังอะไรบางอย่างหรือในตรงจุดนั้นเคยมีคนเสียชีวิตด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เพราะจิตของท่านน่ะมันจะดำดิ่งดำดิ่งคือจิตตกนี่แหละเพราะว่ามันกำลังคุ้นคิดอะไรเหลือเกินและในชาวราศีกุมต้องบอกว่าเป็นราศีหนึ่งที่ดวงจิตของท่านหรือตัวของท่านเองน่ะมันมีความสัมพันธ์กับเจ้ากรรมนายเวรหรือผีผู้ผีปีศาจเพราะฉะนั้นมันอาจจะสิงสู่ทำให้ท่านคิดไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นพยายามยกระดับจิตใจให้ดีอาจจะเป็นช่วงเย็นๆแทนที่จะไปนั่งซึมเหม่อลอยก็เป็นอากาศดีกระปี้กระเป๋าหาอะไรทำนะคะต้นไม้ที่มันดู เขาเรียกสดชื่น หรือเตรียมพร้อมกายและใจในการสวดมนต์บำเพ็ญภาวนานะคะจะเหมาะสมกับท่านมากๆให้ขอพรกับพญานาคราชนะคะจะส่งเสริมในดวงชะตาของท่านมากๆเลยแล้วก็ในดวงชะตาของท่านต้องบอกว่าท่านต้องฟื้นฟูในเรื่องของสภาวะจิตใจให้มากฟื้นฟูในที่นี้ มีสิ่งเดียวเท่านั้นก็คือหลักธรรมฟื้นฟูก็คือจิตเนี่ยมันเศร้าได้มันเศร้าหมองเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทำให้จิตใจเราเศร้าหมองแต่เราไม่จมอยู่กับในสภาวะนั้นอย่างเนิ่นนาน หรือในบางครั้งเราลองสังเกตเด็กสิคะ ถ้าเกิดเขาร้องไห้หรือเขาต้องการอะไรเขาก็จะ ร้องไห้หรือโวยวายเต็มที่แต่เสร็จแล้วเขาแป๊บหนึ่งเขาก็จะออกจากจุดนั้นคือเดินหนีออกไปหรือว่าไปเล่นอย่างอื่นเห็นไหมพฤติกรรมเราอะมนุษย์นะคะแล้วก็จิตใจของเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรับความทุกข์เราถูกสร้างมาเพื่อเรามีการพัฒนา ดูเด็กสิแล้วพอเราโตขึ้นเรากลายเป็นยิ่งพอเจอปัญหาเรายิ่งนั่งจมอยู่กับที่แต่เด็กเขาจะไม่อยู่กับที่เขาจะไปของเขาเรื่อยๆนี่คือการพัฒนาแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่ยิ่งนั่งจมเขาเรียกสภาวะจิตมันเลยมีการตกตะกอนพอตกตะกอนปุ๊บซึมเศร้ามาในสภาวะจิตแบบนี้ในชาวราศีกุมอาจารย์เป็นห่วงมากๆเพราะฉะนั้นใครที่มีเพื่อนฝูงราศีกุมหรือ มีแฟนราศีกุมก็พยายามเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและการพูดคุยกันก็ได้นะคะแต่ สุดแท้ที่สุดก็คือการฟื้นฟูจิตใจของตัวเราสิ่งที่ทำได้และได้ผลดีมากที่สุดก็คือการสวดมนต์ภาวนานั่นเองและที่สำคัญนะคะทุกวันเคล็ดลับในการสวดมนต์ของชาวราศีกุมนะคะมีการจุดเทียนเล็กๆเล่มหนึ่งแล้วก็พร้อมด้วยน้ำใส่ในขันลอยดอกมะลิไว้พอสวดมนต์เสร็จเราก็เอาน้ำในขันนี่แหละมาดื่มกินเป็นการชำระล้างได้รับพลังที่ดีๆนั่นเองเคล็ดลับพวกนี้เป็นเคล็ดลับแต่ดั้งแต่เดิมโบราณโบราณเลยที่เกจิพระอาจารย์ต่างๆที่ได้สั่งได้สอนไว้เพราะฉะนั้น เอามาใช้ในชาวราศีกุมช่วงสัปดาห์นี้นะคะแต่ถ้าว้าวุ่นจริงๆเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนนะคะแต่ก็ตอบช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ละเลยหรือว่าจะ ปล่อยคิวให้เนิ่นนานซะเหลือเกินอะไรประมาณนี้ก็พยายามจะเคลียร์ให้หมดนั่นเองนะคะ